ทุกท่านประนมมือนะครับ ครับ ทุกท่านพร้อมแล้วครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลาจับถูกสลัก จุกจุกมันเลยเออนั่นละ พอ
บ่ถึก
สัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมสัพเพเตกุศลมุเลนะเอกมูลาเยวาปนะกุศลมุเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
คุณครูวุฒิชาตินะครับอ่านรายชื่อผู้ที่เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมนะครับขอเรียนเชิญครับ
หมอ
ครับ
ถ่ายรูปหลวงพี่ก่อน
ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงนะครับแล้วก็เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมฟังพระสวดอภิธรรมและร่วมเจ้าภาพในงานบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่เกศทองงามแสงนะครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่สามนะครับของวันที่เอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็มีรายนามเจ้าภาพทั้งหมด
เอ้ยเป็นอย่างแล้วหลวงพี่นี่ก็ได้
หกสิบหกท่านนะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสำหรับคืนนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตนำเรียนรายชื่อ ท่าน ที่มาเป็นเจ้าภาพดังรายชื่อต่อไปนี้นะครับ ครับลำดับที่หนึ่งครับนายสุพลนางราชินีนุกัญญาครับ นายสมบัตินางอมรรัตน์งามแสงครับ นายเกียงศักดิ์นางธารินีงามแสง คุณแม่สมเพชรคุณพ่อเสวตชัยวงศ์ครับ นายเชิดชัยบาลี ครับลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญนายสายันงวงช้างนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่นะครับ ครับลำดับต่อไปครับร้อยตำรวจเอกบรรจงคลังชำนาญครับ เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่ครับ ครับลำดับต่อไปครับนายทิวารักกำเนิดประธานสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ครับเรียนเชิญครับ คุณพ่ออนันต์โคสาดีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ครับเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญนายจันนุ่นมงกฎครับกำนันตำบลแวงใหญ่ครับเรียนเชิญครับ กับนางรุ่งทิพย์รักกำเนิด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านแวงพัฒนาครับ ครับลำดับต่อไปครับ นายพิพัฒน์หงคำดีครับ นายแสงเพชรหงคำดี นายพิทักษ์หงคำดี นายสุรัตน์มวงช้างผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านแวงใหญ่ครับ คุณยายเฮียงแฟนคอนฉิมครับ นายยุรนันท์นางสาวสุภาพรบาลี นายณรงค์เดชงามแสง คุณแม่สมบัติจันเล็กครับ คุณพ่อนรงค์หอมทองครับ นายสวัยบาลี นางเสริมสวยจันเล็ก คุณแม่สว่างจิตจันทิเทพ นายประจักษ์ศิลป์นางสุภตาดีหวีครับ คุณแม่กัลยา งวงช้างครับ นายอุทัยศรีกุมพรครับ คุณพ่อไพศาลพุยน้อย คุณแม่ประมิตรแฟนคอนฉิม คุณแม่สำรองแนวอุ่นดี คุณแม่สุจิราชัยชาญครับเรียนเชิญครับ พันโทดุษวินประหลัดศรีช่วยข้าราชการบำนาญครับเรียนเชิญครับ คุณแม่หวยทิพย์ภูลผลครับจากบ้านปอแดงครับ ครับอ่านนามสกุลผิดก็ขออภัยด้วยครับคุณแม่สำราญรูปต่ำครับบ้านปอแดง คุณแม่พลพยอมจันทาทุมครับเรียนเชิญครับ คุณพ่ออ่างทองสิงสา
ย่านตาบอดบ่เห็นหงมันดอก นี่ล่ะครูบาที่ดีอ่ะ
คุณพ่อเสวียนงามแสงครับ
ข้ายังเจ้าของ ว่าไปตัดต้นไม้เล่นบ้างก็ได้ มันผ่อนยาวเลย ว่างๆก็ไปตัดต้นไม้เล่น
คุณพ่อสิริยศบานเทา
ตัดให้ไปตัดทิ้งนะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
คุณแม่บานศรีงามแสงครับ คุณพ่อวุฒิประหลัดศรีช่วย คุณแม่แก้วเกิดหอมทอง คุณแม่สมวงประหลัดศรีช่วย คุณแม่บานเย็นแว่นประชา คุณแม่บานพับโทอึ้น คุณธีรยุทธโยธาไทยธีรพงษ์โยธาไทยครับ คุณแม่เครือวันแถวเพีย นางกาญจนาหอมทอง คุณพ่อวิรัชชัยเหล่าสิริ คุณแม่สมภารดีหลี ชมรมผู้สูงอายุตำบลแวงใหญ่ เชิญตัวแทนครับ นางเกษรินอิทธิกุลครับ นางสุกัญญาหอมทอง เชิญนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ถวายซองปัจจัยแล้วก็รับนามจากลูกหลานด้วยเราด้วยนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่เกศทองงามแสงนะครับ ครับลำดับต่อไปครับนายสันติศรีมหาพรหมครับ คุณพ่อพงศักดิ์งานดีครับเรียนเชิญเลยครับ ร้อยตำรวจเอกดุสิตคำกลมครับเรียนเชิญครับข้าราชการบำนาญครับ นายสมพงษ์โทเทครับเรียนเชิญครับ โรงเรียนชุมชนบ้านแวงใหญ่ครับนำโดยท่านผู้อำนวยการดรพรสมบัติศรีใสครับ เรียนเชิญครับ คุณครูอนุรักษ์โตสุภาพ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านแวงใหญ่ครับ คุณครูกนกอรโกษาดีครูโรงเรียนชุมชนบ้านแวงใหญ่ครับ เรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับนายมงคลแถวเพียครับ นางรัตดางามแสง คุณแม่จันคุณแม่หอมไก่ นะครับเรียนเชิญนะครับแม่หอมไก่พฤหัสบดีครับ นะครับเรียนเชิญนะครับสำหรับ ท่านที่ประสงค์เจ้าภาพนะครับไม่ได้แจ้งรายชื่อไว้ก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับถ้ารายชื่อท่านใดไม่ถูกต้องประการใดนะครับ ในการนำเรียงรายชื่อก็ขอกราบอภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับทั้งหมดหกสิบเจ็ดท่านนะครับที่หกสิบแปดท่านนะครับที่ร่วมเจ้าภาพในคืนสุดท้ายในงานบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่เกล็ดทองงามแสงนะครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มาร่วมฟังพระสวดอภิธรรมและร่วมเจ้าภาพด้วยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ คุณแม่ดวงแขเทนอิสระเรียนเชิญครับ นะครับถ้าท่าน
อ่านแล้วคือบ่วางแกนโม่
นะครับ ขออภัยด้วยครับถ้าไม่ได้เอ่ยนามรายชื่อนะครับเรียนเชิญนะครับ
อ่านแตะกอนหมู่บ่ ว่ามันวางแล้วที่เนาะ โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ ว่าว่ามันวางก่อนแล้วนะเขาอ่านทีหลังนะ บอกว่าจะกินหลาย
ไปข้างนอกคุณละ
อนิจจาวตสังขารา อุปทาวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปทาวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินาทิเมเตตสังสโย
ครับสวดตามรับพรต่อเลยวันนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนรโสยถา มณิโชติรโส ยะถา
วิวัญญันตุ
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
ครับทุกท่านกราบพระพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
อิหยัง ไงอาจารย์ ฮะ พุ่นละแล้วพุ่นละ แมน
นะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพข้างในนิดนึงนะครับ นะครับ ทางโรงเรียนชุมชนบ้านใหญ่นะครับก็จะ ร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับบันทึกภาพนิดนึงนะครับ